สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ ต่อจากคลิปที่แล้ว ตอนนี้ เรากำลังเดินทาง เกือบถึงวัดบ้านกลางแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางโค้งนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเห็นวัดบ้านกลางนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ พระอาทิตย์ยามเย็นครับพระอาทิตย์ยามเย็น กำลังจะโพเพลโพเพลครับ สวยงามมากครับ มาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปนี่ตรงนี้ก็เป็นคลองซ้ายมือนะครับ พระอาทิตย์ก็ หลังคาบ้านบังไปแล้วนะครับ โอ้วัดบ้านกลางก็มีงานครับมีงานอะไรก็ไม่ทราบครับที่จอดรถก็ไม่มีนะครับต้องมาจอดริมถนนนะครับ เพราะวัดค่อนข้างคับแคบรถมาจอดกันเยอะครับ จอดในวัดไม่พอต้องออกมาจอดด้านนอกนะครับ มีงานครับ งานอะไรก็ไม่ทราบ ไม่ได้แวะครับ ขอผ่านไปก่อนนะครับ นี่เลยวัดบ้านกลางมาแล้วนะครับวัดบ้านกลางเลยมาแล้ว เราก็จะมุ่งหน้าไป ยังอำเภอพานทองครับ ตรงนี้ก็มีไฟประดับประดา ไฟงานวัดนะครับ ตรงนี้จะมีสี่แยกนะครับสี่แยก มีไฟสัญญาณเตือน ให้ระวัง เป็นสี่แยกนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นปะปานะครับปะปาวัดบ้านกลางนะครับ ยังอยู่ในเขตอำเภอพนัสนิคมกันอยู่นะครับ พระอาทิตย์โอ้ยสวยมากนะครับ พระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้านะครับ เห็นแสงลำไรลำไรนะครับดวงอาทิตย์ก็ยังอยู่ยอดไม้นะฮะยอดไม้ ถ้าไม่ติดหลังคาบ้านก็จะติดยอดไม้นะครับ สวยงามมาก นี่ถนน เส้นทางลัดนะฮะ พนัสนิคมพานทอง ไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลาลับขอบฟ้าครับ สวยงามมาก ซ้ายมือก็เป็นทุ่งนานะครับรถแซงขวาไปแล้วเพราะเราขับค่อนข้างช้านะครับ ซ้ายมือก็เป็น ทุ่งนานะแต่นายังไม่ได้ทำนะฮะ ตอนนี้ยังหน้าแล้งอยู่ เดี๋ยวรอฝนตกอีกสักพักก็จะไถนา ทำนา มีเซเว่นด้วยซ้ายมือมีเซเว่นด้วยครับ ก็ใกล้จะถึงอำเภอพานทองแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่ในเขตอำเภอพนัสนิคมอยู่นะครับ เขตรอยต่อ พระอาทิตย์ก็กำลังลาลับขอบฟ้าครับโพเพลโพเพลนะครับ เห็นแสงลำไรครับ เห็นแสงเหลืองลำไรเลยครับ แสงสีส้มครับ มีปั๊มแก๊สด้วยนะครับปั๊มแก๊สปตท.ปั๊มแก๊สปั๊มเล็ก เรากำลังจะเข้าเขตพานทองแล้วนะครับ ใกล้เขตพานทองแล้วครับเอาละครับ ตรงนี้ก็เป็นเขตพานทองนะครับ คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ